ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ทีมงานสองแควบ้านนกแอ่นกินรังนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าอยู่อำเภออะไรนะครับ เพราะว่า ก็เกรงใจผู้ว่าจ้างนะครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะ เริ่มมุงกระเบื้องนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะสั่งซีแพคมาเทคานนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับบ้านนกนะครับ หลังนี้ก็4คูณ40นะครับ ก็ งบประมาณก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเราทำชั้นเดียวแบบนี้นะครับ หลังใหญ่ก็ เราทำให้มันถูกต้องนะครับ ก็ได้นกเหมือนกันนะครับ ระยะสั้นระยะยาวไม่ใช่ปัญหานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก่อนทำแล้วก็หลังทำนะครับ การดูแลรักษานะครับ ทางทีมงานของเราก็จะแนะนำให้กับ เจ้าของบ้านทุกท่านนะครับ ว่าควรแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้ว ไม่บอกเคล็ดลับไม่บอกวิธีการดูแลรักษาบ้านนกแบบนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ก็ ทุกท่าน ที่ว่าจ้างมา ผมก็ทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดนะครับ ทีมงานสองแควก็งานก็เข้ามารู้สึกจะเยอะมากนะครับ เหนืออีสาน แล้วก็แถวประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็อยู่ประมาณ หลังออกพรรษานะครับ ทางประเทศเพื่อนบ้านถึงจะได้เข้านะครับ ก็หลายหลังเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ทางสองแควก็จะเร่งทำงานให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าทีมงานสองแควรู้สึกจะมีช่าง เยอะพอสมควรนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เบอร์โทรผมก็เป็น ID นะครับ มีอะไรก็ทักไว้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับบ้านนกนะครับ ศึกษา ก่อนทำนะครับ แล้วก็มันดูแลนะครับ ปรับปรุงแก้ไขเวลาอันไหนที่ชำรุดหรือเสียหายอย่างนี้นะครับ อย่าให้รอนานนะครับ ไม่งั้น เราทำแล้วมันจะไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้ง เจ้าของบ้านก็ต้องช่วยดูแลด้วยอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไปทุกที่ทำทุกที่ก็จะมีคำแนะนำให้ตลอดนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ